มาพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งวิธีการเบิ่งแอป ที่เป็นอันตราย วิธีการเช็คโทรศัพท์เด้อ ผู้ใดเข้ามา ในหน้าตั้งค่าที่เป็นฟังเฟืองนี่ แล้วก็เข้าไป ตรงแอปพื้นฐานเด้อ เข้าไปแอปพื้นฐานเฮาก็จิ้มเข้าไปเนี่ยสามจุดเนี่ย อยู่ข้างบนเนี่ย จิ้มเข้าไป ถ้าผู้ใดเข้าตรงนี้ได้ แสดงว่า โทรศัพท์ปลอดภัยเด้อก่อนที่ว่าปลอดภัยนี่ให้เบิ่งตรง นี้เข้าไปเบิ่ง แอปที่บ่รู้จักนี่ อ่า เพื่อความมั่นใจอีกอันนึง ย้อนกลับไปเข้าไปเช็คใน Play Store เฮาก็เข้าไปเบิ่งใน Play Store นี่ แล้วก็คลิกเข้าไปรูปเจ้าของเด้อ นี่อยู่หัวมุมขวามือสุดนี่ แล้วเข้าไปตรงอันที่สี่นี่คือ Play Protect ก็คือคุ้มครองการเล่นเฮานี่ล่ะ เข้าไปเบิ่ง แล้วก็มันก็สิขึ้นว่าบ่พบแอปที่เป็นอันตรายนี่ แล้วก็กดเข้าไปสแกน กำลังสแกนอยู่ คันสแกนแล้วแล้วก็แสดงว่าโทรศัพท์เฮาปลอดภัย ก็เป็นห่วงพี่ห่วงน้อง ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็ เบิ่งหลายๆรอบเอาคันถูกใจก็ลอง แชร์ไปให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเด้อ ถ้าสแกนแล้วแล้วปั๊บมันสิขึ้นมาว่าบ่พบแอปที่เป็นอันตรายก็แสดงว่าเจ้าของปลอดภัยแล้ว โอเคครับ